ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับโหลลองหยอดดูตาม รูนี้ครับรูน้ำน้อยๆลองดูเผื่อมันมีตัวนะครับ ว้ายเนาะ สายพันธุ์ไปไกล ตีแล้วค่อยๆกระชากเรื่อยๆบับ มันมีตัวมันก็คว้าแหละ โอ้ยร้อน สามไม้รู้เรื่อง ไม่มี หวายมันก็น่ามีนะมันไม่มี แถม ไม่ใช่มันไม่มีหรอกมันไม่ออกมากัดนะ น่ะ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  เอ้าโดนปลาเลย โอ้โหตีตกไปปุ๊บมันกัดเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย กัดดึกดึกดึกเลย ไอ้บ้า ตีตกไปปุ๊บไม่ได้ก่อเลย อ๋อ ตีขึ้นแต่ต้นไม้ แม่นแท้ ปลาหรืองูไม่รู้ เนี่ยตีตกเข้ารูเนี่ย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 รูเนี่ยเนี่ย กัดเฉยเลย เฮ้ยตามมากัด ตามมากัดครับผม จุ๊บง่ายๆเลย ไปสวยด้วยนะ เอาเว้ย เอาน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยนี่แหละ เฮ้ยซูมผิด สองตัวแล้ว เอาวะ เจอเนี่ยครับขี่รถไปเรื่อยหาตามคลองที่มันน้ำน้อยๆครับก็เล่นปลาช่อนครับวันนี้โอ้เล่นปลาช่อนก่อนเย็นค่อยไปตีชะโด ฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม นี่ครับ โอเคอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับ